มาแล้วครับฉากเศร้าเริ่มข่าววิดีโอค่ะวิดีโอ ฉากเศร้าเริ่มมาถึงแล้วนะครับ
ตอนนี้เริ่มเศร้าแล้วนะคะ
เอ้ยมึงไม่ต้องร้องมึงอะ
เริ่มเศร้าแล้วนะคะเขาบอกแล้วว่ามีคนแย่งซีนกู
พี่แมวนี้อย่าร้องไห้นะเพราะพี่เจเขาจะหวั่นไหวไปนะ
ฉากเศร้าครับ ฉากเศร้าครับมาแล้ว
หวั่นไหว
ลิกลิก
ครับ
จะขึ้นเครื่องแล้วค่ะ
เศร้าไป
เดี๋ยวพอเจน้องปุ๊บเราวิ่งหนีเลยนะครับ100 คูณ 100
เข้าห้องน้ำก่อนเข้าห้องน้ำก่อน
เราวิ่งแล้ว
คือเป็นไรร้องไห้ร้องไห้
เขาย้ายเขาย่ามาส่งด้วยเหรอ
เออ
โปรดทราบ มีผู้พบเอกสารของคุณ ราพัสยา บัวพูล บริเวณห้องโถงผู้โดยสารขาออก ชั้น 4 มีผู้พบเอกสารของคุณ ราพัสยา บัวพูล บริเวณห้องโถงผู้โดยสารขาออก ชั้น 4 ผู้ที่เป็นเจ้าของ กรุณาติดต่อเคาน์เตอร์บริการทรัพย์สินสูญหาย บริเวณห้องโถงผู้โดยสารขาออก ชั้น 4 ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยถ่ายรูปกันยัง
เฮ้ยเจรวมตังค์ซื้อเบียร์แล้ว เฮ้ย กินก่อนไหมเฮ้ยขอปะ
เอาไหมเอาเสือมาเปล่า
เดี๋ยวว่าเสือมาเลย
นี่บรรยากาศเพื่อนๆครับ นี่พวกนี้ชอบกินเบียร์นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดี
มึงตัวโยงเลยอ่ะมึงอ่ะ
ชวนตามมาชวนกินถึงนี่เลยครับ เพื่อนไป2 ปีครับก็เลยต้องล่ำลากันนานหน่อยครับ เดี๋ยววันนี้เราก็ตามไปแล้ว
เราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ
ฮะ
เราจะไปญี่ปุ่นเราจะไปออน
ฮะ
ญี่ปุ่นกันค่ะไปญี่ปุ่น
เซ็นที่ญี่ปุ่นค่ะ
ฮะฮะดิ
ค่ะเก็บตังค์ก่อนนะ
แล้วก็หมุนหมุนหมุนอีกหมุน
เอ้ยเขา
เฮ้ยเดี๋ยวหัว
อยู่
หนีปุ้มหนีปุ้มอันนี้
พอดูคนไปนี่ไม่ได้ยินเสียงส่วนร่วมเลยอ่ะ
ฉากเศร้าอีกแล้วครับเศร้าอีกแล้วเศร้าอีกแล้วเศร้าอีกแล้วครับ
เจอเจแล้วนะคะ
วิ่งกับจ๋าวิ่งกับจ๋าวิ่งกับจ๋า
น้ำตาแตกดูแม่ร้องไห้ไม่สวยเลยอ่ะ
โอ้โหมันไม่
ไอ้ผู้ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงโดน
ไม่สลดค่ะเพื่อนจะไปแล้ว2 ปีมึงไม่สลดเลยนะมึง
ถ้าไปจะหันมาร้องไห้เราต้องวิ่งหนี
ปุ้มคะดีใจหรือเสียใจคะ
ดีใจที่พี่เจจะไป
ถามกูได้กูดีใจหรือเสียใจ
กลับมาพี่เจจะมีเงินให้เรายืม
อันนี้แฟนสาวนะคะแฟนสาวคนโน้นค่ะ
นี่ค่ะคนนี้อ๋อ
คนนี้
เดน รีบมานะเอาตุ๊กตายางมาฝากด้วย เอามาสองตัวให้เอกตัวหนึ่ง
ถ่ายรูปรวมมา
มาถ่ายรูปเร็ว มาถ่ายรูปรวมกันหน่อย
เขาจะถ่ายรูป ให้ติ๊งถ่ายให้
อันนี้เขากอดกันทั้งวันไม่พอครับ กอดแล้ว
เอาก๊อฟถ่ายรูปแล้ว เขาจะถ่ายรูป
เอาอะไรเอาถ่ายครอบครัวไปก่อน อันนี้ถ่ายครอบครัวถ่ายครอบครัวเดี๋ยวเพื่อนต่างหาก ถ่ายครอบครัวครับถ่าย ถ่ายรูปครอบครัวครับเรามันไม่ใช่คนในครอบครัว
อยากไปมากอ่ะ
ไปสิ
เนี่ยพาไปเที่ยวหน่อยนะถ้ามีตังค์เนาะ
พอแล้วพอแล้วถ่ายรูป